ที่แห่งนี้คือห้องแห่งการเรียนรู้ เราจะจำลองการทำงานในฟาร์มและการแสดงบางส่วนของโชว์แกะ The Scenery Sheep Show แห่งแรกในประเทศไทย ที่ได้รับการฝึกฝนจากครูฝึกจากนิวซีแลนด์ เพื่อให้ทุกท่านได้ศึกษาและสัมผัสอย่างใกล้ชิดกับการทำงานของเราและสัตว์ในฟาร์มค่ะ ขอให้ทุกท่านงดใช้เสียงดังและงดใช้แฟลชในการถ่ายภาพตลอดการแสดงค่ะ เพราะโรงโชว์ของเรามีขนาดเล็ก เพื่อเน้นให้ทุกท่านได้สัมผัสกับนักแสดงอย่างใกล้ชิดที่สุด และเสียงหรือแสงแฟลชอาจทำให้เขาตกใจได้ค่ะ และเพื่อสุขภาพของผู้เข้าชมทุกท่าน หากท่านมีอาการไอจามหรือมีไข้ กรุณาป้องกันด้วยหน้ากากอนามัย และแจ้งเจ้าหน้าที่เพื่อจัดพื้นที่นั่งเฉพาะให้กับท่าน หรือนั่งรอด้านนอกโรงโชว์ค่ะ ในโอกาสนี้เราขอต้อนรับทุกท่านอย่างเป็นทางการ และพร้อมรับชมโชว์สุดพิเศษจากตัวแทนที่แสนน่ารักของฟาร์มเรากันเลยค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยครับ ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านเข้าสู่ The Scenery Sheep Show ครับกับผมครูอ้นรับหน้าที่พาทุกท่านไปพบกับความน่ารักและความฉลาดของแกะ รวมถึงการสาธิตการตัดขนแกะของเราในวันนี้ครับ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับผมมีน้องแกะอยู่ตัวนึงครับ อยากออกมาต้อนรับและทักทายกับทุกท่านครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับแพนด้า เอาเป็นใจตามเลยครับแม่ลายทางด้วยอีกนิดนึงจะถึงครับจะถึงป้ายแพนด้าอีกนิดนึงโอเค ทักทายทุกคนหน่อยเร็วแพนด้า สวัสดีครับ เก่งมากแพนด้า น้องแพนด้าเป็นแกะสายพันธุ์ไทยคอร์เนลครับผมเพศผู้ครับผม ซึ่งฟาร์มเราครับผมเป็นคนเพาะพันธุ์ขึ้นมาได้นะครับก็เป็นความภูมิใจของฟาร์มเรามากเลยครับ เอาละครับเราพบกับเจ้าแพนด้ากันไปแล้วคราวนี้ครับเราไปพบน้องแกะตัวอื่นกันบ้างดีกว่าครับแกะที่นี่เขาเรียนหนังสือกันครับอย่างเจ้าแพนด้าตัวเมื่อกี้เป็นนักเรียนชั้นเตรียมอนุบาลครับน้องก็เลยยังดูตัวเล็กไม่ใหญ่เท่าไหร่ส่วนตัวต่อไปที่จะออกมาพบกับทุกท่านนี่เป็นนักเป็นนักเรียนชั้นประถมแล้วครับมีความสามารถทางด้านวิชาการหลายวิชาวันนี้เขาจะมาแสดงวิชาอะไรให้เราได้ดูนั้นเดี๋ยวเราไปพบกับเขาก่อนดีกว่าครับขอเชิญทุกท่านพบกับน้องลูลู สวัสดีครับครูออน นี่คือคุณครูออนครับผมคุณครูผู้ฝึกสอนสัตว์ของเราครับผมครูครับ นี่ใช่ไหมครับน้องลูลูที่ว่าเก่งด้านวิชาการหลายวิชาเลย
ใช่ค่ะ
ดูหน้าตาดูดีมีความรู้มากน้องเก่งวิชาอะไรที่สุดเลยครับครู
ลูลูนี่เก่งวิชาคณิตศาสตร์สุดเลยค่ะ
คณิตศาสตร์ที่มันเลขนะครับครูเก่งเลขเลยครับไม่ธรรมดาครับแล้ววันนี้จะมาโชว์อะไรให้เราดูครับ
ใช่ค่ะ บวกเลขค่ะ
โชว์บวกเลขเลยนะครับให้เจ้าลูลูมาบวกเลขให้เราดูกันดีกว่าครับกระดานโจทย์ออกมาแล้วครับผมแต่กระดานโจทย์ยังไม่มีโจทย์อะไรเลยครับเพราะเราจะไม่ให้โจทย์เองครับเดี๋ยวจะหาว่ารู้หรือเตรียมกันเอาไว้ต้องรบกวนทุกท่านที่นี่เลยครับขอโจทย์ให้กับน้องลูลูหน่อยเอาเป็นอะไรบวกอะไรก็ได้ครับผมขอผลลัพธ์ไม่ถึงหนึ่งร้อยครับ ไม่ถึงหนึ่งร้อยนะครับมีใครอาสาอยากให้โจทย์น้องลูลูไหมครับ ถ้ามียกมือได้เลยนะครับ เอ๊ะเงียบกริบเลย อ่ะถ้าไม่มีครูอ้นขออนุญาตเลือกผู้โชคดีนะครับผมอ่าคนละหนึ่งตัวเลขแล้วกันเนาะสองคนนะ อ่าโอเคครับผมคุณผู้ชายพูดได้เลยครับ
เก้าสิบห้าลบห้าเก้า
เอ่อบวกได้ไหมครับ
เอาบวกอะลบ
ครับ ขอเป็นบวกดีกว่าครับผม
ห้าสิบเก้าบวกยี่สิบ
ห้าสิบเก้าบวกยี่สิบขอบคุณมากครับคุณผู้ชาย ห้าสิบเก้าบวกยี่สิบพอไหวไหมครับครูออน
ลองดูค่ะสูงอยู่ค่ะ
ตามธรรมชาติของน้องแกะแล้วครับผมจะมีความจำและสายตาที่สั้นครับความจำที่สั้นนั้นสั้นถึงขนาดที่ว่านอนหลับไปแล้วครับตื่นขึ้นมาจำพ่อแม่จำญาติพี่น้องตัวเองไม่ได้ต้องทำความรู้จักกันใหม่ในทุกวันของทุกเช้านั่นคือแกะครับแต่ความจำที่สั้นขนาดนั้นจะมีผลต่อการบวกเลขโจทย์นี้ไหมห้าสิบเก้าบวกยี่สิบ กับคำตอบที่ครูเมอร์เอาโมเรียงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครูครูไม่เรียงตัวเลขให้น้องเหรอครับ สักพักเดี๋ยวง่ายไปโอเคครับผม <laughs> ลูลูเจองานหนักแล้วครับมา คำตอบตัวแรกนะครับผมตอนนี้ลูลูกำลังปรึกษากับครูออนอยู่ครับ ครูออนครับจะแปลโจทย์นะครับ
ตัวเลขไม่ได้เรียงนะคะศูนย์บวกเก้าขอหลักหน่วยค่ะให้ครูออนหลักหน่วยลูก
เป็นหลักหน่วยก่อนนะครับตอนนี้ คำตอบตัวแรกที่ลูลูคาดให้ครูออนนั่นคือเลขเลขเก้าครับถูกต้องไปแล้วครับผมเอาแล้วครับผม เอาละครับถูกไปแล้วนะครับทีนี้มาดูคำตอบหลักสิบกันครับคำตอบหลักสิบจะเป็นตัวชี้วัดนะครับเป็นการรวมกันของตัวเลขสองตัวครับที่ไม่เหมือนกันครับมา
สองอันนี้หลักสิบแล้วนะคะ
ห้าบวกสองนะ ห้าบวกสองนะลูลูใช่เปล่าคำตอบทั้งหมดคือเจ็ดสิบเก้าครับผมต้องแล้วครับ เอาละครับแม่ไม่ธรรมดาครับผมเก่งจริงๆนะครับผมตอบถูกหมดเลยเอ๊ะเดี๋ยวกันครับเมื่อกี้เมื่อสักครู่อ่าคุณผู้ชายเป็นคนให้โจทย์กับน้องใช่ไหมครับเชิญด้านหน้าเลยครับผม นี่ครับผมอันนี้เป็นโปสการ์ดจากทางฟาร์มนะครับผมเป็นรูปน้องลูลูครับผม ต้องขอบคุณผู้ชายด้วยครับผมขอเสียงตบมือให้คุณผู้ชายด้วยครับ โอเคครับงั้นเดี๋ยวเราให้เจ้าลูลูพักผ่อนด้านหลังก่อนดีกว่าครับขอเสียงตบมือให้คุณออนและลูลูอีกครั้งครับ เอาละครับเราพบกับ น้องแกะที่น่ารักและก็ฉลาดกันไปแล้วคราวนี้ครับผมเราไปพบกับนักกีฬากันบ้างดีกว่าครับผมฟาร์มของเราครับผมไม่ได้มีแต่น้องแกะเท่านั้นนะครับผมที่เป็นนักกีฬาแล้วก็เป็นนักเรียนนะครับยังมีสัตว์ประเภทอื่นด้วยครับที่เป็นนักเรียนตัวนี้เป็นเด็กเรียนใหม่เลยครับผมเป็นเด็กนักเรียนใหม่เลยครับเพิ่งเข้าอนุบาลหนึ่งเลยครับผมแต่วันนี้เขาจะมาโชว์กีฬาอะไรนั้นเดี๋ยวเราไปพบกับเขาก่อนดีกว่าครับผมขอเชิญทุกท่านพบกับน้องโอเลี้ยงครับ มาแล้วครับผมนี่น่ารักเลยสวัสดีครับคุณครูบูล นี่คือคุณครูบูลครับคุณครูผู้ฝึกสอนสัตว์ของเราครับคุณครูครับนี่ใช่ไหมครับน้องโอเลี้ยงที่ว่าเป็นนักกีฬาเก่งมากเลยนะ
ใช่ครับ
เป็นทายาทของอ่าเป็นทายาทของนักกีฬารุ่นก่อนนะฮะอันนี้แต่ผมอยากรู้จังครับตัวเล็กขนาดนี้เขาเล่นกีฬาอะไรเหรอครับคุณครูบูล
โอ้ตัวนี้เก่งทุกกีฬาเลยครับ
เก่งกีฬาทุกอย่างเลย
ใช่ครับ
แล้ววันนี้จะมาโชว์กีฬาอะไรให้เราดูครับ
โชว์เดินครับ
เดี๋ยวนะเงียบอย่าติดเดินเมื่อกี้เขาเดินออกมานะครู
เดินไม่ธรรมดาครับผม
เดินไม่ธรรมดาด้วยอ๋อนี่ครับผมนี่นี่นี่มานี่ครับนี่นี่นี่อ๋อมีเสามาด้วย
ครับผม
จะมาเดินอะไรครับเนี่ย
เดินซิกแซกครับ
เดินอ้อมเสานี่เองใช่ไหมครับโอ้โหไม่ธรรมดาครับจะมาอ้อมเสาอืมเดี๋ยวก่อนนะ ผมไม่อยากเชื่อว่าหมูจะทำได้วอร์มให้ดูสักเสาสองเสาได้ไหม
ได้ครับ
ไหน
โอเลี้ยงนี่ลูกเดี๋ยว warm ลูกสองรอบลูกเร็วโอเลี้ยงสองรอบเร็ว
ลองดูกันนะครับมา
เร็ว warm ก่อนหนึ่ง
นี่
ลูกวนอีกรอบหนึ่งเร็ว
นี่หนึ่งรอบโอ้โห
มาเร็วโอเลี้ยงอย่าถอยเร็ว
เดี๋ยวก่อนสองรอบครับโอ้โหไม่ธรรมดาจริงๆครับผมแม่เก่งครับเก่งแต่ว่าถ้าจะมาเดินตัวเดียวเนี่ยผมว่ามันน่าจะง่ายไปแล้วมันจะดูไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่ผมมีคู่แข่งครับคุณครูบุญ
มีคู่แข่งด้วยเหรอครับ
ใช่ครับผมมีคู่แข่งครับบินตรงมาจากประเทศอังกฤษเลยครับผม อันนี้นะครับผมผมว่าอ่าเขาอยากจะมาเดินซิกแซกแข่งกับเจ้าโอเลี้ยงครับ
งั้นเชิญมาเลยดีกว่า
งั้นผมว่าเราอย่ารอช้าเลยครับไปพบกับเขาเลยดีกว่าครับขอเชิญทุกท่านพบกับน้องจอนนี่ มาแล้วครับฝรั่งมาเลยครับจอนนี่ครับโอเลี้ยงเราก็ยังเดินอยู่บนเวทีเนี่ยผมมา มาแล้ว เราดูเลยครับโอ้โหสวัสดีครับคุณครู นี่คือครูครับผมคุณครูผู้ฝึกสอนสัตว์ของเราอีกหนึ่งคนครับครูครับ นี่ใช่ไหมน้องจอนนี่ที่ว่าจะมาเดินซิกแซกแข่งกับโอเลี้ยงนะโอ้โห นี่โอเลี้ยงหนีเดี๋ยวเพิ่งโอเลี้ยงใจเย็นนี่ก่อนโอเลี้ยงนี่ก่อนไอ้คิดว่าสู้เขาได้ไหมครับคุณครู ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะผมว่าเราอย่ารอช้าเลยครับไปพบกับการเดินซิกแซกแข่งขันกันระหว่างโอเลี้ยงและจอนนี่เลยดีกว่าครับขออนุญาตขออนุญาตแจ้งกติกานะครับกติกานะครับผมซิกแซกไปนะครับแล้วซิกแซกกลับนะครับใครถึงจุดเริ่มต้นก่อนคนนั้นเป็นผู้ชนะ ใช่ครับผมโอเคนะครับ เตรียมเตรียมตัวนะครับเตรียมตัว ระวัง ไป ครับผมไปแล้วครับรอบแรกครับนี่ครับโอ้โหนี่โอ้โหโอ้ไม่ธรรมดาครับโอ้โหดูดูโอ้โหโอเลี้ยงโอเลี้ยงแล้วโอเลี้ยงกลับแล้วครับโอเลี้ยงตอนนี้โอเลี้ยงกลับตัวแล้วกลับกลับแล้วครับผมจับนี่ยังไงจับนี่เฮ้ยจับนี่จับนี่เดี๋ยวก่อนจับนี่จับนี่เดี๋ยวก่อนจับนี่เดี๋ยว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 อ่าจับจับนี่ครับเดี๋ยวก่อน
ถึงแล้วครับ
นั่นสิครับเดี๋ยวก่อนครูครับ
โอเลี้ยงไหมลูก
กลับ ถึงก็ใช่ครับแต่กลับตัวพร้อมกันเลยนะแต่ทำไมคุณไม่คิดจะกลับอ่ะ ไม่ได้ครับไม่ได้อย่างนี้ถือว่ามีกติกาครับผมส่วนโอเลี้ยงไปไหนแล้วโอเลี้ยง โอเลี้ยงมานี่ก่อนลูกโอเลี้ยงมานี่ก่อนกลับมาก่อนลูกกลับมาก่อนอ่ากลับมาหาคุณคุณก่อนเราเป็นผู้ชนะนะรู้ไหมเพราะเราท่องที่แท็กไปและซื้อกลับด้วยเลยถึงจะช้ากว่าก็เถอะนะยังไงนะครับผมการแข่งขันในรอบนี้นะครับเห็นชัดอยู่แล้วครับผมมีการโกงเกิดขึ้นครับเพราะฉะนั้นครับการแข่งขันในรอบนี้ผู้ชนะเราคือน้องโอเลี้ยงครับขอเสียงปรบมือให้โอเลี้ยงและ ตอนนี้นี่ครับ ยังไม่ยอมครับยังไม่ยอมน้องเพิ่งได้เดือนเดียวครับประมาณเดือนเดือนกว่าๆครับผมไม่ไม่โตมากครับผมนะครับมาฝึกได้ค่อนข้างอยากฝากอ่าฝากโอเลี้ยงไว้ให้ทุกท่านได้ติดตามด้วยนะครับเอาละครับเราพบกับน้องสัตว์ที่น่ารักกันไปแล้วครับคราวนี้ครับผมก็จะพาทุกท่านไปพบกับเจ้าแกะตัวแสบประจำฟาร์มของเราครับผมเจ้าแกะตัวนี้ครับผมมีความแก่นมีความเฟี้ยวมีความเหี้ยวมากครับชอบพาเพื่อนๆแกะในฟาร์มเนี่ยครับที่เดินเล่นอยู่ทุ่งไฮยาด้านนอกกระโดดหนีออกเล่นนอกฟาร์มประจำเลยครับจนเราครับผมต้องหาวิธีป้องกันไม่ให้เขากระโดดหนีออกไปแต่จะป้องกันยังไงป้องกันแบบไหนแล้วป้องกันได้ไหมไปพบกับเขากันดีกว่าครับ Texas Bad Boy มีเพลงนำมาด้วยครับไม่ธรรมดาครับ โย่ อ่ะ มาแล้วครับโอ้โห สวัสดีครับคุณวิชัย นี่คือครูวิชัยครับผมคุณครูผู้ฝึกสอนสัตว์ของเราอีกหนึ่งคนครับครูครับนี่ครับน้องเท็กซัสที่ว่าตัวแสบประจำฟาร์มของเรา ที่ว่าชอบกระโดดออกเล่นน้อยบ่อยเนาะ นี่ครับครูอ้นเตรียมรั้วไว้ให้แล้วครับผมเป็นรั้ว double ครับมีรั้วโปร่งด้านหน้าแบบนี้และมีรั้วทึบด้านหลังอีกชั้นนึงครับที่ต้องมีรั้วทึบด้านหลังแบบนี้ครับเพราะว่าแกะมีปัญหาทางด้านสายตาและความจำที่สั้นครับผมสายตานั้นรวมถึงการมองเห็นในระยะประชิดเวลาที่เขามองเห็นอะไรที่มันมองทะลุไปข้างหลังไม่ได้หรือไม่โปร่งใสเขาจะคิดทันทีเลยครับว่าเป็นกำแพงขนาดใหญ่ครับผมแล้วเขาจะเบรกครับหรือเปลี่ยนทิศทางในการวิ่งทันทีเลยครับผมไม่ชนเลยครับครูวิชัย ขอลองได้ครับผมครูอ้นก็อยากรู้ว่าทฤษฎีนี้ใช้ได้ผลไหมมา เบรกนี่ครับเบรกครับเบรก ครับ เอาไม่อยู่เลยครับไม่เบรกและไม่เบาด้วยครับผมอย่างนี้ไม่ได้แล้วครับต้องขอความช่วยเหลือจากครูครับนี่ครูจัดมาให้แล้วนี่ครับผม เป็นรั้วพิเศษครับครูเราเตรียมมาให้แล้ว เป็นรั้วที่มี ความสว่างแบบนี้ไปนี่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 มา เฮ้ยโอ้โห มีการเช็ครั้วในการเอาหลังเช็ครั้วด้วยนะครับมา ได้ครับผมมา ไม่กล้าครับอย่างนี้ถือว่าได้ผลครับผมมีเอาหลังถูกไปอีกแล้วไม่กล้าได้ครับผมมา กล้าหรือเปล่าเท็กซัส ยังไงดีเท็กซัส เบรกครับโอ้โหพระเจ้าจอร์จโอ้โห อะไรครับเนี่ยไหนไหนไหนขอก่อน ไม่เป็นไรเลยขอเช็ครอบหน้าก่อนใช่แกะจะโดนไฟไหม้เนี่ยเมื่อกี้นี่แป๊บเดียวเองเนอะ ไม่ได้เลยนะครับผมไม่ได้เลยครับผมถ้ากระโดดเข้าหาไฟแบบนี้ไม่ได้เลยครับคุณวิชัยเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆแกะในฟาร์มกลายเป็นบาร์บีคิวกันหมดนะครับผมว่าอย่างนี้ต้องลงโทษครูมีวิธีลงโทษไหม ลงโทษยังไงดีครับ ตัดขนแล้วน้องจะไม่อายเพื่อนเหรอครับครู สามเดือนขึ้นหน่อยครับ หกเดือนเต็มตัวเลยครับผมหล่อเลยทันทีถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวให้เจ้าเท็กซัสไปรอคิวตัดขนกันดีกว่าครับขอเสียงตบมือให้เท็กซัสและคุณวิชัยด้วยครับ เอาละครับเราพบกับน้องแกะที่น่ารักและก็บรรดาสัตว์ต่างๆแล้วคราวนี้ครับครูอ้นจะพาทุกท่านไปพบกับแก๊งสายพันธุ์ครับหรือที่ผมเรียกว่าแก๊งที่บิ๊กกันบ้างดีกว่า ฟาร์มของเราครับได้นำเข้าแกะมาจากหลากหลายประเทศเลยครับดังที่ทุกท่านได้เห็นอยู่ด้านหลังนี้ครับผม มีทั้งประเทศเวลส์อังกฤษนิวซีแลนด์และอีกหลายประเทศเลยครับพวกเขาจะหน้าตาเป็นยังไงหน้าตาจะน่ารักหรือเปล่าหรือจะเหมือนกับที่คนหลายๆคนชอบพูดกันว่าหน้าเหมือนกันอย่างกับแกะเลยนะผมว่าเราอย่ารอช้าเลยครับขอเชิญทุกท่านพบกับแก๊งที่พี่ของผมได้เลยครับ
สำหรับแท่นโพเดียมที่ท่านเห็นอยู่ตรงหน้านี้ เป็นจุดโชว์ตัวของดาวเด่นประจำฟาร์มของเรา กับแกะพ่อพันธุ์ที่หาชมได้ยาก ซึ่ง The Scenery Vintage Farm ได้คัดสรรมาจากต่างประเทศทั่วโลก พร้อมพบกับพวกเขาหรือยังคะ ขอเสียงปรบมือให้กับดาวเด่นทั้งห้าได้นะบัดนี้ค่ะ Black Romney แกะที่เห็นอยู่ตัวนี้ถือว่าหายากมากที่สุดในโลกตัวหนึ่งค่ะ และจากประชากรแกะที่มากถึง สี่สิบ ล้านตัวในประเทศนิวซีแลนด์นั้น มี Black Romney ที่มีขนและใบหน้าสีดำอยู่เพียง ห้าหมื่น ตัว และหนึ่งในนั้นก็มายืนเด่นเป็นสง่าที่ Scenery Podium ตรงนี้แล้วค่ะ บอน แกะพ่อพันธุ์จากประเทศออสเตรเลีย มีใบหน้าขาวและจมูกใหญ่เป็นสันนูน ขนฟูสีขาวมีความหนานุ่ม และยังมีเนื้อคุณภาพดีอีกด้วย ซัฟโฟก สำหรับคุณหนูที่เคยดูการ์ตูนเรื่อง Shaun the Sheep นี่คือดาราสุดฮอตที่ส่งตรงมาจากประเทศอังกฤษค่ะ มีใบหน้าและขาเป็นสีดำแต่มีขนสีขาวแน่น ที่สำคัญขึ้นชื่อว่าเป็นแกะพันธุ์เนื้อที่อร่อยที่สุดในโลกด้วย เคอรี่ฮิล แกะหน้าตาน่ารักของพื้นถิ่นในประเทศเวลส์ มีใบหน้าสีขาวและแต้มสีดำตรงบริเวณใบหู ตา ปาก และข้อเท้าค่ะ แกะสายพันธุ์นี้เคยเป็นแกะสายพันธุ์ที่หายากมากที่สุดในโลก จนมีการพัฒนาสายพันธุ์เมื่อ สิบห้า ปีก่อน และแพร่หลายในแถบประเทศยุโรปในปัจจุบันค่ะ ไทยคอริเดล แกะตัวอ้วนขนฟูขาวตัวนี้ไม่ต่างจากแกะพ่อพันธุ์นำเข้าต่างประเทศเลยนะคะ และเป็นความภาคภูมิใจของพวกเราชาว Scenery Vintage Farm ที่สามารถผสมแกะสายพันธุ์นี้ขึ้นได้เอง และถึงแม้จะเห็นตัวใหญ่ขนาดนี้แต่สามารถทนกับอากาศร้อนชื้นบ้านเราได้ดีค่ะ และเป็นความที่ทุกท่านได้เห็นเดินอยู่ในฟาร์มของพวกเราในตอนนี้ค่ะ
เอาละครับ พบกับหน้าตาของแก๊งพี่บินกันไปแล้วครับ คราวนี้ครับผมครูอ้นจะพาทุกท่านไปพบกับการสาธิตการตัดขนแกะกันบ้างครับ ฟาร์มทุกฟาร์มที่ต่างประเทศนะครับเขาจะตัดขนแกะกันหนึ่งปีสองครั้งครับ นั่นคือหกเดือนต่อครั้งนั่นเอง ตัดเพื่อสุขภาพที่ดีของน้องแกะในการผลัดขนครับ และที่สำคัญก็คือเอาขนแกะที่ตัดแล้วเนี่ยไปจำหน่ายนั่นเองครับ เขาจะมีท่วงท่าและวิธีการตัดอย่างไร ขอเชิญทุกท่านพบกับการสาธิตการตัดขนแกะได้เลยครับ
และที่ทุกท่านจะได้รับชมต่อไปนี้ คือการสาธิตการตัดขนแกะของ The Scenery Vintage Farm ด้วย Bowen Technique คิดค้นโดยคุณกอดฟรีย์ โบเวน ผู้ก่อตั้งอ โกรโดม แหล่งท่องเที่ยวสไตล์ฟาร์มในประเทศนิวซีแลนด์ ซึ่งเป็นเทคนิคการผสานการวางมือ ตำแหน่งการวางเท้า การกดและดึงหนังแกะที่สอดประสานกัน เพื่อให้ได้คุณภาพขนแกะที่สม่ำเสมอ และทุกท่วงท่าจะไม่ทำให้แกะได้รับการบาดเจ็บค่ะ เราได้รับการฝึกสอนวิธีการตัดขนแกะแบบโบเวนเทคนิคนี้ จากครูฝึกประเทศนิวซีแลนด์อย่างละเอียดครบทุกขั้นตอน ทำให้ The Scenery Vintage Farm เป็นฟาร์มแห่งแรกในประเทศไทย และในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่สามารถตัดขนแกะด้วยวิธีนี้ได้ตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และได้ฝึกฝนครูฝึกมาแล้วรุ่นต่อรุ่น การสาธิตครั้งนี้เราจะใช้มือเปล่าจำลองการตัดก่อนนะคะ อันดับแรกคือการจัดท่านั่งที่ปลอดภัย และทำให้แกะผ่อนคลายมากที่สุด ให้สังเกตการยืนล็อกของครูฝึก โดยมีขาทั้งสองข้างแนบลำตัวแกะ และล็อกบริเวณหลัง ท่านี้จะเป็นการล็อกที่ก้นกบซึ่งเชื่อมต่ออวัยวะต่างๆ ทำให้แกะอยู่นิ่ง ลองสังเกตขาของแกะที่เด้งยืดเหยียดตรงได้โดยอัตโนมัติ เมื่อเรากดที่จุดสัมผัสในขณะที่อยู่ท่าล็อกนั่งนี้ค่ะ สามจุดสำคัญที่ต้องระวังให้มากที่สุดในการตัดขน นั่นคือ หนึ่ง ใบหู เพราะมีการสะบัดไปมาอยู่เสมอ สอง อวัยวะเพศ ซึ่งเป็นส่วนที่เชื่อมต่อกับเส้นเลือดต่างๆ และ สาม เต้านม ซึ่งหากเป็นเพศเมีย การตัดขนที่กระทบโดนเต้านมจะเป็นผลต่อการให้นมลูกแกะได้ค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการตัดขนแกะเป็นอุปกรณ์ตัดขนแกะโดยเฉพาะที่มีใบมีดสี่ใบและหวีรอง สิบสาม ซี่ และในการตัดขนจริง ผู้ตัดขนควรใส่เสื้อที่ไม่ติดขน กางเกงยีนอย่างหนาพิเศษ และรองเท้ามอกกาซีนกันลื่นที่ทำจากหนังสัตว์โดยเฉพาะค่ะ สำหรับท่วงท่าในการตัดขนนั้นเริ่มจากการตัดขนบริเวณหน้าท้อง และขนบริเวณด้านในขาทั้งสองข้าง รวมไปถึงขนบริเวณก้นและสะโพกด้านล่าง ซึ่งขนบริเวณนี้เป็นที่สะสมเชื้อโรคมากที่สุดของแกะ ถัดมาคือการจับหันด้านข้าง และเริ่มตัดขนบริเวณด้านข้าง จากนั้นจะจัดแต่งทรงผม แล้วจึงจับล็อกหันข้างเพื่อตัดขนใต้ลำคอ สังเกตการจับใบหูแกะในระหว่างการตัดขนแกะไปพร้อมกันด้วยนะคะ ครูฝึกจะทำการล็อกข้อศอกจับขาของแกะเพื่อตัดขนจากด้านล่างสู่ด้านบนต้นคอ และแกะจะถูกพลิกตัวไปเรื่อยๆ ขั้นตอนสุดท้ายคือการจับคอแกะไปไว้ด้านหลังขาของผู้ตัดขนแกะ และล็อกด้วยเข่าทั้งสองข้าง แล้วจึงทำการตัดขนที่เหลือทั้งหมด ซึ่งการล็อกท่านี้จะไม่ทำให้แกะได้รับการบาดเจ็บ เพราะผิวหนังแกะมีความยืดหยุ่นสูงมาก และการนั่งแบบล็อกที่ก้นกบของแกะนี้ยังคงต้องปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอค่ะ และเพียงเท่านี้แกะก็จะสบายตัว เหมาะกับอากาศร้อนชื้นบ้านเรา ที่สำคัญขนแกะนั้นจะงอกมาใหม่ภายใน สาม เดือน ด้วยขนที่คุณภาพเงางามกว่าเดิมค่ะ
โหเอาละครับพบกับการสาธิตการตัดขนแกะกันไปแล้ว คราวนี้มาพบกับการตัดจริงกันบ้างดีกว่าครับแต่การตัดจริงเราจะไม่ตัดหมดทั้งตัวนะครับผมจะตัดเพียงแค่บางส่วนเท่านั้นครับผมเพราะว่าเรามีเวลาจำนวนจำกัดครับคนที่จะตัดขนแกะได้จะต้องมีร่างกายที่แข็งแรงครับไม่อย่างนั้นจะจับน้องแกะนั่งท่าเมื่อกี้ไม่ได้ครับไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะเป็นการทรมานหรือเป็นการทำให้น้องแกะนั้นเจ็บ เพราะว่าน้องแกะจะมีเส้นอยู่เส้นนึงครับอยู่ตรงบั้นท้ายครับผมช่วงท้ายตรงนี้เลยครับพอเขานั่งทับเส้นนี้ปุ๊บเขาจะรู้สึกสบายและผ่อนคลายครับแล้วก็จะปล่อยให้ครูฝึกเราตัดง่ายๆโดยที่ไม่ดิ้นแบบนี้เลยครับ ท่วงท่าที่ใช้ในการตัดนี้ครับผมเราเรียกว่าท่วงท่า strategic แบบโบเว่นครับคนที่คิดค้นท่วงท่านี้คือคุณก๊อปปี้โบเว่นครับเป็นเจ้าของฟาร์มแกะอยู่ที่ประเทศนิวซีแลนด์ชื่อว่าอัโกโดเมครับท่วงท่านี้เป็นการผสมผสานกันระหว่างการวางมือวางขาและการดึงหางแกะให้ตึงครับ คุณครูอูเราครับผมเป็นคนไทยคนแรกครับผมที่ตัดขนแกะได้แบบนี้ที่คุณครูอูเราครับตัดขนแกะได้แบบนี้เพราะว่าคุณครูอูมีคุณครูผู้ฝึกสอนครับผมบินตรงมาจากประเทศนิวซีแลนด์ครับมาเป็นผู้ฝึกสอนให้ประสบการณ์ในการตัดขนแกะของครูอูนะครับผมมีมากกว่า หนึ่งพัน ตัวแล้วครับที่ผ่านมือครูมาเรียบร้อยสวยงามครับผมขอไปตบมือให้ครูอูน้องแกะด้วยครับ เมื่อสักครู่นะครับผมที่เรานำน้องเท็กซัสมากระโดดห่วงไฟให้ทุกท่านได้ชมกันอาจจะมีคนสงสัยใช่ไหมครับว่าทำไมเราถึงกล้านำน้องเท็กซัสมากระโดดห่วงไฟไม่กลัวว่าจะเกิดอุบัติเหตุหรอผมขออนุญาตเฉลยโชว์น้องเท็กซัสนะครับ อย่างที่ทุกท่านได้เห็นครับผมขนของน้องแกะนี่ครับผมจะไม่ติดไฟและจะไม่ปะทุไฟนั่นเองครับแต่ถามว่าไหม้ไฟไหมไม่นะครับผมเขาจะค่อยๆเปลี่ยนจากสีขาวเป็นสีดำแบบนี้ครับผมแต่ว่าจะไม่ติดและลุกต่อไปนี่เองที่เป็นแบบนี้ครับเพราะว่าในขนของแกะครับมีสารตัวนึงครับชื่อว่าสารลาโนลินครับผมซึ่งหลั่งจากตัวน้องแกะสู่ขนครับชโลมขนเอาไว้ทำให้ขนน้องแกะนี่ชุ่มชื่นมากเลยครับไฟถึงทำอันตรายขนน้องแกะไม่ได้เราถึงกล้านำน้องเท็กซัสมากระโดดโหมไฟให้ทุกท่านได้ชมกันครับ แล้วสารลาโนลินนี่มีประโยชน์อะไรนะครับสารลาโนลินนี่ผมมีประโยชน์มากเลยครับสำหรับผิวหน้าและผิวหนังของคนเราช่วยลดฝ้าลดกระลดริ้วรอยได้เป็นอย่างดีเลยครับที่ประเทศออสเตรเลียครับผมเขานำเอาสารลาโนลินตัวนี้ครับผมไปผสมกับครีมนกแกะครับผลิตออกมาเป็นครีมนกแกะให้เราได้ใช้กันครับผมซีรีส์ฟาร์มเราครับผมได้นำเข้าครีมตัวนี้ครับแล้วก็มีจำหน่ายที่ช็อปด้านข้างนี้นะครับถ้าลูกค้าสนใจนะครับผมมาเลือกดูเลือกชมกันก่อนกลับบ้านได้ครับอีกหนึ่งอย่างครับผมที่มีประโยชน์ต่อคนเรานะครับผมที่มาจากแกะคือคือนมนี่เองครับผมนมของแกะมีประโยชน์มากเลยครับมีประโยชน์มากกว่านมวัวถึงสามเท่าครับผมมีแคลเซียมสูงรสชาติอร่อยมากครับซีรีส์ฟาร์มแล้วครับผมได้จัดทำเป็นนมแกะอัดเม็ดครับผมตอนนี้มีอยู่สองรสครับมีรสนมกับรสช็อกโกแลตนะครับผมแล้วก็ลูกอมนมแกะครับ ขวดละสี่สิบบาทครับผมสามขวดหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นครับผมมีอยู่ทางด้านในช็อปเหมือนกันครับผมทางด้านขวานี่ครับผมซื้อไปฝากลูกฝากหลานฝากได้ผู้ใหญ่ได้ครับผมมีประโยชน์และอร่อยด้วยครับเอาละครับ The Scenery Sheep Show ในรอบนี้ครับต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับผมครูอ้นและทีมงานต้องขอขอบคุณและสวัสดีครับ เดินทางกลับด้านนี้ด้านเดียวนะครับลูกค้าอยากสนใจจะมาจับขนแกะที่เพิ่งตัดเสร็จใหม่ๆด้านหน้าได้เลยนะครับผมมาสัมผัสได้เลยครับ